เท้าใจ
ไปอุ่นไปหยอกกับน้องไป เห็นฟ้ามันจะฟ้านะนะ เอาปลาออก เอาปลาออกกันเอาปลาออกกัน ไปเล่นกับพี่อุ่นไป ไปเล่นกับพี่อุ่นไป เอาไปไว้หน่อยอุ้ยอุ้ย เร็วไปหยอกกับน้องไป เร็วเร็ว เร็วไปหยอกกับน้องไป ไปจะเอ๋น้องดิ จะเอ๋น้องดิ เร็ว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 
โอ้มันปีกไม่มองกินเข้าไปเนี่ยให้ปีกเลยให้ปีกเลย
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
ไปพอละตาเมื่อยละ ตาเมื่อยละ
ดูดูดู ดู
ฮะฮะฮะกินอะไรเข้าไปแล้วน่ะ ฮะ อืม อ๋อที่นี่มันปีกใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ออกให้มันดิ